โอ้โหสวยมาก ของใส่ตะกร้ามาเยอะเกินไป โอ้โห โอ้โห ดู โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน เก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ โห เสียงนกอะ่ะ ดอกมีแต่สวยๆทุกคน โอ้สีเห็ดไหม เอ้ย ป๊าดทุกคน ดูเห็ดตรงนี้ โห เยอะมากเลย ดู ปะโถ เยอะจริงๆจ้ะ ดูด้านนู้น ปะโถ ปะโถ ปะติโท ปะติทัง ทางนู้นประปราย ดูค่ะทุกคน ขอส่องเห็ดให้ดูนะจ๊ะ นั่นนะ นั่นนะดู ปะติโท เริ่มเก็บได้เลยจ้า ค่อยๆคลืบคลานเข้าไป มือนิ่งๆหน่อยจ้ะ มือถือกล้องให้มันนิ่งหน่อยจ้ะ จมอยู่ผู้เดียว อันนี้คัดเอา เก็บไปก่อน ไว้ไปตัดขาที่บ้านค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะทุกคน เสียงนกดังมาก เจ้าป่าเนาะ ดูอะทุกคน สวยมากจ้ะ เพื่อนๆถามว่าเจ๊เก็บเห็ดแถวไหน เจ๊เก็บเห็ดแถวสุลบรูนนะคะทุกคน แถวบ้านเจ๊นั่นแหละ เนาะ เจ๊อยู่สุลบรูนเนาะ ไม่ค่อยได้ไปไหนไกลค่ะ โอ้โห ดูขาน่ะ สวยมากจ้ะ เพื่อนๆเขาก็ไม่ค่อยว่างเนาะ เขาทำงานกัน วันนี้เจ๊หยุด เจ๊ก็เลยตั้งใจจะมาเดินป่านานๆ กินข้าวมาอิ่มเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้ามันเต็มตะกร้าก็กลับอยู่ดีแหละค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าถ้าเก็บเยอะเกินไปแบกลงไม่ไหวนะคะ คนเดียว นี่เหมือนจะได้เห็ดเยอะนะ <laughs> พูดไว้ก่อน เก็บไปพอสมควรแล้วค่ะ เท่าที่แรงเราได้ เอาไปตากไว้ค่ะทุกคน จะได้มีเห็ดไปฝากที่บ้านเยอะๆ ปีนี้เอาไปฝากที่เมืองไทยค่ะทุกคน ดูนะ อุ้ย นี่ มองไม่เห็นเมื่อกี้ ป้าดมันมีมอสตัวนี้ มอสบัง โอ้โห ขาน่ะ ทุกคนดูเห็ดป่านี่สิ ขาเห็ดอะใหญ่มาก นั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปจับจองกลุ่มนั้น แวะก่อน ไปไม่ถึงค่ะ กองไว้ก่อน ตู้เก็บยากค่ะทุกคน มันมีกิ่งไม้ โอ้ย มันมีกิ่งไม้เจ้าค่ะ กลบไว้ กลบไว้จ้ะ เสียงซาวเจ้ ฮู้ฮู้ ฮู้ มันเยอะอะทุกคน กลบไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวจะตัดคลิปพิเศษมาให้ดู ตัดแบบว่าไม่ต้องเดินเยอะอะค่ะ คอยรับชมกันนะคะทุกคน เอาไว้ให้ทุกท่านเลือกชมได้เลยจ้ะ ตัดต่อแบบพิเศษ โอ้ย อุ้ย ขาอวบมาก โอ้ย ดอกแห้งก็เอาไป เพราะว่าเราจะเอาไปตากแห้งค่ะ นี่ดู ดูค่ะ น่ารักมากเลยกำลังออกดู เนี่ยเขาจะออกแบบนี้ทุกคน ที่มันมีแบบนี้เยอะๆอะ ป่าไหนมีแบบนี้เข้าไปดูเลยค่ะทุกคน เนาะ โอ้ย อยู่ภูเขาชันมาก โห เก็บเป็นพุ่มไม้เลย โอ้ พุ่มดอกไม้เลยค่ะ โอ้ เยอะมาก เก็บดอกเล็กๆไว้เนาะ เผื่อเจ๊จะได้มาที่นี่อีก สงสัยเราจะต้องพาฝรั่งมากรีด ทุกคน <laughs> ฝรั่งเห็นขนาดนี้นะกรีด <laughs> นางนะกรีดบ่อยกว่าเจ๊อีก โอ้โหสวยมาก โอ้โหเสียงเครื่องบิน ของเยอะมากค่ะวันนี้เตรียมของใส่ตะกร้ามาเยอะเกินไป โอ้โห โอ้โห ดู จับหลวมๆ เดี๋ยวเห็ดเละหมด อยากจะบอกว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่เห็ดค่ะตอนนี้ โอ้ย อุ้ย มีกบ นู่นอีกค่ะ อยู่ข้างหินนั่นอีก สด เอาค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานดูสิ เบิ่งเนี่ยนะ นี่ นี่ยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ เราจะไม่เก็บไป ดู ดอกกำลังสวยเลย เต็มเอียดเลยจ้ะ เห็ดผึ้งหวานทุกคน สวยมาก สวยมากเลย เห็ดผึ้งหวาน ดอกกำลังสวย ไปทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เยอะมากค่ะทุกคน อันนี้จบแบบกลุ่มเห็ดใหญ่ๆ เลย นี่ค่ะ น่าจะมีคนเข้ามาทำงานอยู่ในป่า โอ้ย ฟิน ฟินเจ้าค่ะ ไปตรงนี้อีก อันนั้นแก่แล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานทุกคนโอ้โห สองดอกนี่ใหญ่มาก โอ้โห ได้อยู่ค่ะทุกคน สวย ได้อยู่จ้า โอ้ยนี่ ดอกอย่างสวยทุกคนดู ดูนาง สวยมาก ดูอะ ยาวเท่าฝ่ามือ สวยมาก สวยมากจ้ะ โอ้แดดแรงแรงวันนี้ นู่นค่ะ นู่นอันเล็กๆก็ไม่เก็บ นู่นข้างบนน่ะอีกค่ะ อู้นู่นอีกข้างบนนู่นน่ะ